เฮ้ย ผมเนี่ยไม่ได้เล่น Free Fire มานานแล้วนะครับ กลับมาเล่นซะหน่อยดีกว่า แล้วเจอกันครับ I'm of the King จะกลับมารันวงการไปดูกันเลย ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทั่วลานเลยเลยกันทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ซึ่งในวันนี้ทุกคนคือปกตินะครับ คือตอนนี้เราไม่ได้รีวิวเกี่ยวกับการเล่นเกมหรืออะไรเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ครับเราเพิ่งเปิดตัวทีม Esport เราไปนะครับ ดังนั้น วันนี้ฮะเกมที่เรากำลังจะเปิดรับสมัครทีมนะครับ หรือว่าเปิดรับสมัครผู้เล่นให้เข้ามาอยู่ในสังกัดเราเนี่ย ก็คือเกม Free Fire นั่นเองนะครับ แล้วเรากำลังจะจัดการแข่งขันกันด้วยเว้ย ทีนี้นะครับทุกคนผมก็เลยคิดว่า เอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกลับมาประชันฝีมือตัวเองหน่อยสิว่า คือไม่ได้เล่นมาประมาณเดือนเต็มๆไม่ได้เข้าเลยนะครับ ไม่ได้เข้าเลยอ่ะเดือนเต็มๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ คือถ้าเข้าแบบจริงจังแบบว่าเข้ามาสักเดือนละครั้งสองครั้งเมื่อก่อนคือเข้าละเดือนละครั้งสองครั้งนะครับ แต่ถ้าแบบว่านับรวมๆแบบแทบจะถ้าไม่จริงจังกับการเล่น Free Fire นะประมาณเกือบปีได้แล้วนะครับ เออ จะมีอยู่แค่ช่วง stream อยู่ช่วงหนึ่งนะ ช่วงเร็วๆนี่แหละเออที่ stream Free Fire ไปนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้จริงจัง แต่ถ้าไม่ได้จับเลยเนี่ยคือเดือนนึงเต็มๆฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า การเล่น Free Fire เอ่อฝีมือ step เราเนี่ยจะเพิ่มพูนอะไรขนาดไหนไหมหลังจากไปเล่น Valorant เนี่ยติดมากติดจัดๆเลยนะครับ โอเคทุกคนครับก็ไม่พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปอยู่กับแอดโฟกัสด้วยนะครับ จะไปลุยในกันเอ่อโหมด สี่ วี สี่ กันไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ตัวผมเนี่ยทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับอย่าถ้าเล่นกากอย่าว่ากันนะ แต่ว่าถ้าเล่นโหดชมด้วยนะเฮ้ยเออหยอกเล่นโอเคไปดูกันเลยครับ ไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะ เราเข้ามาสู่เกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่กับแอดโฟกัสนะครับ กับชื่อของมันที่ชื่อว่าย่องน้องเมียนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ แอบลักกินของคนอื่นเขาไปทั่ว <laughs> หยอกนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันซื้อไอ้โฟกัสนะครับ หรือแอดโฟเนี่ยมันเล่นประจำอยู่แล้วมันติดมากเลยครับพี่เอ้ยฟับพับจีเอ้ย Free Fire นะครับ ซึ่งมันติดจัดๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะให้เขามาแบกนะครับ หรือว่าเราอาจจะแบกเขาแทน แต่วันนี้จะลองมากลับมาเล่นดูจะเป็นอย่างไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวให้พี่โฟกัสเริ่มไปเลยแล้วกันนะไอ้ซาดโอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมแล้วโอ้โหเน็ตดีสุดแล้วครับทุกคนดูดิฮะ เน็ตดีสุดนะครับทุกคน โอ้มันมีนี่ด้วยเหรอ อะไรวะ นกบินด้วยเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยทุกคนเอาจริงป่ะ ช่วงนี้ติดแต่ Valorant นะฮะ เล่นแม่งทั้งวันทั้งคืนครับ Free Fire จริงถ้าถ้าเทียบว่าถามว่าจริงจังกับการเล่น โอ้ห่างหายเกินเป็นปีนะทุกคนแทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยอะแต่ที่ไม่ได้เล่นจัดๆคือหนึ่งเดือนเต็มๆที่ไม่ได้เข้าเกมเลยครับ โอเคเดี๋ยวลองดูครับ ว่า step เอ่อของเราจะยังดีอยู่ไหมไอ้โฟกัสเองอย่างเงียบเลยวะ
มาดิมาดิแต่มันต้องใช้สมาธิขั้นสูงว่ะ
ฝีมืออย่างเองอะนะ
เฮ้ย
โอ้ดาววับ first watch
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอ้โดนลัดไปนะครับแต่ไม่เป็นไร ทีมชนะพอใจแล้ว โอเคครับโดนลัดไม่เป็นไรทีมชนะก็พอใจแล้วนะครับ โอเค จัดไปอยู่ไหนโอ้เรียบร้อยครับพี่โฟกัสเก็บได้นะจ๊ะจุกรูหนึ่งคิวไปฮะใช่ไหมโอ้เสียดายนะอาจจะได้สองคิวไปแล้วแต่ไม่ได้ อืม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  ไม่ได้เล่นนานทุกคนก็ถ้าฝีมือตกไปก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ณปัจจุบันอ่ะถ้าท่านผู้ชมเห็นโลโก้ด้านบนนะครับก็จะมีโลโก้ตรงมุมๆเนาะเป็นโลโก้ clan นั่นเองหรือว่าโลโก้ทีมไม่ใช่โลโก้ clan คือเราไม่รู้จะตั้งทีมเอ้ยตั้ง clan ดีไหมนะแต่ว่าเอ้ย <laughs> ไม่รู้จะตั้ง clan ดีไหมแต่ตั้งทีมไว้แล้วนะฮะ ก็คือ clan เอ่อ เอ้ยทีม Phantom Esport โอ้จะเปลี่ยนไป clan อย่างเดียวเลยแต่ clan AZD Esport ของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทำไมพี่โฟกัสห้าวจังครับ
มาดิมาดิ
อยู่หลังรั้วอยู่หลังรั้วแน่นอน โอ้โอ้โหลืมดูเลยครับเราลืมคิดเลยนะว่ามันจะขึ้นมาด้านบนตรงนี้ได้โอ้โฟกัสนายไม่ชุบเราเลยก็อย่างที่บอกไปครับ <laughs> พลาดจริงอันนี้ยอมรับเลยว่าพลาดจริงนะเมื่อกี้ อยากจะสั่นหน้ามันจะเจ๋งเลยอ่ะ แล้วหน้าเอาฟาร์มาสครับเอาฟาร์มาสเพราะว่าฟาร์มาสนี่เมื่อก่อนชอบเล่นมากๆเลย มันเป็นปืนที่โอ้โหสุดสุดสุดตีนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นนะ โอเคครับ มันน่าจะวิ่งออกมาทางนี้
ไกลเกินไม่ถึงพอเกินไม่ถึง
โอเคครับตรงนี้น่าจะมีตัวอยู่เราจะรอซ้อนให้เพื่อนนะครับ ระวังเพื่อน สิทธยาซี่สิทธยาซี่ระวัง นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เอ้ยมีคนมาบ้านนี้
อุ้ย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 เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกดีนะเรายังสเต็ปได้อยู่ฮะเกือบไปแล้ว เอาดิครับเอาดิครับแตกสองทีเดียวนะครับแตกสองทีเดียวนะครับ โอ้โหมันกระโดดลงมาพอดีครับทุกคนก็เอาไปสองนะครับไม่รู้มันจะชุบหรือเปล่า โฟกัสมันอยู่ไหนวะ
แตก
เหลือตัวเดียวตัวเดียวน่าจะอยู่นี่นี่นี่บนบนบ้านสองชั้นนี่ เดี๋ยวมันจะออกมา บนบ้านสองชั้นบนบ้านสองชั้นตัวเดียวเลย
มีอะไรให้เก็บพวกวะ
บนบ้านสองชั้นน่าจะเอ้ามันไม่ออกมาวะหรือจะตายวง
ไม่รู้มัน
ไอ้บ้านไม้เก็บแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่
อย่าใช้คำว่าน่าจะใช่เซ
มันน่าจะออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้โหไอวอลไอวอลไอวอลก็เจาะไอวอลก็เจาะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โฟโอ้โหกำลังจะกลับไปนั่นเลยนะดีเราไม่มีไอวอลว่ะ โฟกัสถ้าเองแพ้นี่คือจบเลยนะเว้ย โฟกัสเฮ้ยโชว์ศักยภาพให้หน่อยดิเฮ้ย โอ้ตายไปครับไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็เก็บไปหน่อยนึง โฟกัสไม่ออกมาแล้วเออมันต้องอย่างนี้ดิครับฮัลโหล ยองน้องเมียครับเออเคนเอซัดเดียสปอร์ตมันต้องพังงาด
จากกูน้อยไปแล้วมั้ง
โอเคครับ อ่าตัวตอนจริงมาตัวพี่เองเนี่ยไม่ชอบเล่นไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าไม่ชอบ อ่าเล่นซองครับ เล่นซองถนัดชอบปืนลูด รูดเลยอะครับทุกคนครับโอเคเราจะไปเล่นกันต่อนะครับทุกคนครับ ก็มาดีครับ สองหนึ่ง แล้วนะครับแต่ว่าเราอย่าประมาทไปนะครับประมาทนี่อาจจะโดนตีเสมอได้นะครับ โอเคทีมนู้นก็เล่นใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าอืมก็อันนะไม่อยากจะโชว์อันนะเฮ้ย เอาละฮะเราอย่าโม้มากครับอ่ามันอยู่ไกลๆตัวหนึ่ง โอ้เราไม่ใช่ปืนเราไม่ใช่ปืนลูดเอ้ยมันไม่ใช่ปืนนั่นนี่หว่า แหมก็ลืมเลย
ออกแล้วมันออกแล้วมันออกไปแล้ว
เดินเข้ามาแล้ว จะแตกจะเจ็บนะเจ็บนะ โอ้ยเราลูดหัวไม่ได้อะ เราลูดหัวไม่ได้นะครับก็ได้แต่แบบนี้ไปก่อน เจ็บนะเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะเพื่อนซ้ำเลยเพื่อน เจ็บนะน่ะเออเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง รัวฮะรัวครับเข้าเลยครับ โอเคครับ อ่าเรียบร้อยโอ้โหทำไมมันมันง่ายอย่างนี้อะครับทุกคน เฮ้ยหยอกหยอกหยอกถือว่าเขาเล่นเก่งนะทุกคนถือว่าทีมนู้นเล่นพอใช้ได้นะ ก็แต่ว่ายังไงแล้วแต่ครับเราอย่าประมาทเลยนะครับเพราะว่าถ้าประมาทไปก็ โอ้โหใช่ไหมโฟกัส
ยังไงกันครับเนี่ย
เฮ้ยทำไมพี่โฟกัสไม่พูดเลยอะครับทำไมต้องให้ผมพูดอยู่คนเดียวอะครับผมยังผมยังเหงาเลยอะ
เอา กำลังเครียดเนาะ
โอ้เครียดอะไรเดี๋ยววันหลังเราจะเปิดกล้องเล่นนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเล่นแบบนี้ก่อน <laughs> เพราะว่า กล้องอีกช่างอ่าผมใช้โทรศัพท์นะครับตัวตัวพี่เองอ่ะใช้โทรศัพท์อีกเครื่องคุยกับพี่โฟกัสอยู่นะดังนั้นถ้า จะอัดอัดไม่ได้ครับกล้องใหญ่ก็ขี้เกียจเอาไฟล์มาตัด <laughs> นะครับไฟล์มันนั่นเกินนะครับ โอ้น่ารัก
นี่ไง บนหลังคาบนหลังคาเนี่ย
บนหลังคาแตก อย่าห้าวได้ไหมอย่าห้าวได้ไหมอย่าห้าวได้ไหมโอ้บ้าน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 เขาเรียกว่าบ้านฟาร์ม เฮ้ยมันชุบมันชุบมันชุบ เอ้าโอ้โห โอ้โหจะตั้งไอวอลตั้งไม่ทันอ่ะอะไรอ่ะครับเอ้ยชุบได้นะออกมาตั้งไอวอลชุบได้มันชุบอยู่มันชุบอยู่ตั้งไอวอลชุบได้ตั้งไอวอลชุบได้เร็ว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 ตั้งไอวอลชุบได้ตั้งไอวอลชุบได้เออสวยโฟชุบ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  เอ้ยอย่าให้อย่าให้รีเจนตายอย่าให้รีเจนตายอย่าให้รีเจนอย่างข้าตั้งตาย นะ โอ้ชนะแล้วอ่ะครับไม่ต้องห่วง อ้าวยิงอะไรวะเนี่ย <laughs> ยิงหลังคาไปหนึ่งที นี่เราไม่ต้องปั๊มเลือดเต็มก็ได้อะปั๊มก็ได้ฮะ โอ้โหเหลือสี่ต่อหนึ่งยังไงก็ชนะใสๆนะครับชนะแบบไม่โปรด้วยใครจะหาว่าเราโปรไม่เอ้าเฮ้ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนโอ้ไอ้นี่ไม่ทันมัน หลบหลบอยู่หลังอะข้างหลังอะระวังด้วย
โอ้โหดีนะเรามาคิวทันนะครับก็แบบ โอ้โหหล่อๆเลยฮะหล่อจัดหล่อจัดนะครับปรบมือให้หนึ่งทีโอ้โห น่ารักเลยนี่ปรบมือให้หนึ่งที เออโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เกม Free Fire เหมือนเดิม <laughs> จะพูดทำไมว่าติดติดติดพูดเกมไอ้รอย่อแล้วทุกคนโทษนะเออโอเค เอาล่ะเราจะกลับมารันวงการนี้อีกครั้งนะครับก็ไม่รู้สเต็ปพี่โหดไม่โหดอันนี้เล่นในโทรศัพท์นะพี่ไม่เคยเล่นในคอมนะสวัสดีจ้าพร้อมจะให้เรากินคิวหรือยังจ้าเด็กๆน้อยๆทุกคนจ้ากรูมาสิครับ
เฮ้ยฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นออกคนนึง บุกบุกบุก
โอเคครับเราจะอ้อมนะไม่รู้มันเห็นหรือเปล่า อยู่ข้างบน
โอ้โอ้มามาเลยนี่
โอ้โทษโทษโทษ มาดิมาดิคานมา แตก แตกไปดิครับแตกไปดิครับ โอ้โหไม่อยากจะโชว์ เพื่อเราเก็บได้อยู่แล้วเออไม่ต้องให้พูดมากทำเพลงอะไร โอเคฮะเปิดมาก็หนึ่งคิวก็ได้ก็ดีฮะสวยงามอยู่ อ่าโอเคครับเราจะเอาปืนลูดเลยนะครับปืนรูด แหมถ้ามีไอวอลสักลูกก็จะดีมากแต่เราไม่ใช้หรอก โอเคไปครับ เอาล่ะทุกคนพี่อาร์ตรันวงการฟรีไฟอีกรอบหนึ่งจะเป็นยังไงเนาะเฮ้ย เอาล่ะครับทุกคนถ้าได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นเสียงผู้ชายที่ไม่ใช่เสียงโฟกัสพี่โฟกัสก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเสียงน้องเขา โอเคนะทุกคน
เออ
น้องเขานี่ถือว่าโหดนะ
โอ้โดนโดนโดน
สุดยอดแรงเลยอ่ะ
เอาเอาจะกดวิ่งทำไมกูไม่วิ่งอ่ะนั่น เอาเอออะไรวะ
มันเข้ามันอยู่กลางเหรอวะ
กูกดกูกดวิ่งแล้วมากูมากดนั่งอะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ย
มันอยู่กลางเหรอวะหรือไง เฮ้ยมันเหลือคนเดียวเล่นนี่นะเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะจริงๆเรากะว่าจะอ้อมเข้าไปตุ๋ยหลังเขานะครับ เราคงไม่ต้องทำอะไรแล้ว
โอ้อาร์ตอ้อมอ้อมเลยนั่นแหละอยู่นะชุบเพื่อนอยู่อ่ะ
โอ้โหตายไปสามคนรวด <laughs> โฟกัสเอาปืนเลยไหมเอามาให้เอามีมีฟาร์มาสเอาปะ
เอา
มานี่มานี่มานี่มุมมานี่มุม
มุมไหนวะ
นี่ไง มุมอะ เพื่อนเอาไปอะดิ ไม่ใช่ อ้าวแล้วเราอ๋อซื้อไม่ได้ใช่ป่ะไม่เป็นไรครับเราซื้อฟาร์มาสเองก็ได้ไป นึกว่าเป็นวอลเลนวอลเลนมันจะขายปืนได้ไงแบบไม่เอาก็ขายปืนแล้วตังกลับมาซื้ออย่างอื่นได้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันจะเออเออหน่อยนะ ขอโทษที
ผมลง นี่ผมขายไปแล้วผมมุดเข้าไปไอ้แค่ไม่ใช่พี่นี่หว่ามึงใครวะ
ปกติเราจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็
วอหน่อย
จะตีออกตีออกซ้ายครับเราไปอ้อมเขาไม่รู้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนตานี้
ขวาจะเข้าหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงนี้มาแล้วตรงนึงมาแล้วตรงนึง คือผมอะตัวพี่เองนะยิงลากหัวไม่ไม่ได้นะทุกคนไม่ค่อยเก่ง เรื่องยิงลากหัว อ้อมหลังมันอ้อมหลังมันอ้อมหลังเรามันอ้อมหลังเรา
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้เพื่อนรัดไม่เป็นไรครับเพื่อนรัดไม่เป็นไรครับขอแค่ทีมชนะก็พอ โอ้ไม่ถนัดเลยต่อจอเล็กเป็นหน่อย มาละมาละมาละ
เจ็บเจ็บ
ยองน้องเมียลุกลุกลุก มันกระโดดมา อ๋อ
โอ้ยโอ้ยเป็นภาพภาพแล้วก็พี่ผมวะ
โอเค โอ้ไม่แตกได้ไงวะเนี่ยจะแตกอยู่แล้วน่ะ
โอ้โอ้ย โอ้
มันจะแตกอยู่แล้ว เอาดิครับโอ้โหกระโดดยิงหัวอย่างนี้ครับ โอ้สามศูนย์มัน
ตายนี่กูไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้
เฮ้ย พี่โฟกัสครับปล่อยปล่อยให้เขาได้เกิดบ้างได้ไหมฮะ
<laughs>
คือทำไมเราต้องไปเอาเขาอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะถามจริงเหอะเราต้องเป็นคนใจดีไหม ฮะ
ไม่ต้องอ่ะ
<laughs> แม่ได้ทีเอาใหญ่หน่อยทุกคนนะเออได้ทีเอาใหญ่หน่อยนะ เข้าใจว่าแบบได้ทีก็ต้องเอาใหญ่หน่อยอะนะครับอะโธ ไปดีครับมาดีครับมาไหนอะครับ โอเคครับเดี๋ยวน้องบอกเอ้ยพี่ให้ใครเล่นหรือเปล่าพี่บอกเลยนะครับพี่ไม่เคยให้ใครเล่นพี่เล่นเองนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเปิดกล้องให้ดูเลย อยู่ไหนวะ
โอ้แม่งมาลุมกูไอ้เหี้ย
อ้อมหลังครับอ้อมหลังครับ เหลือสามต่อสามนะครับตอนนี้เหลือสามต่อสามครับ เราอ้อมหลังครับเราไปสอยหัวมันข้างล่างข้างล่างทีเดียวครับ มันจะไม่รู้เลยครับเราจะมาเหมือนแบบนินจา น้องๆทุกคนรู้จักนินจาปะครับ นินจาครับ โอ้นินจาครับ
โอ้โห
อยู่ไหนวะ
โอ้โหภาษาเกิด เฮ้ยพี่
เราจะไปแบบเงียบๆครับ
นางสีดามีจริงอ่ะ
นินจาตัวนี้จะไปแบบเงียบๆนะครับทุกคนโฟกัสตายแล้วเหรอ
โอ้ดิโดนลุม
มาดีครับ
ซ้ำก่อนเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ไม่ซ้ำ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 มันมีตัวอยู่ตรงนี้ เอ้า ปิดจ็อบไปดีครับโอ้โหเปลี่ยนปืนไม่ทันแหมบอกแล้วไม่ต้องซ้ำหรอกครับโอ้โหสเก็ป <laughs> สเต็ปพี่อาร์ตโคตรโหดอะครับนี่นั่งย่อทีหนึ่งงัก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 นะครับอืม มันก็แบบโคตรจะง่ายเกินไปอะนะครับน้องๆ <laughs> หยอกเล่นนะโอเคครับผมก็จบไปนะทุกคนนี่โอ้ดีใจจ้า silver สามสองดาวสองตาติดครับ ไปแล้วฮะโอเคก็โอเคครับวันนี้ก็สนุกกันมากเลยนะครับกลับมาเล่นถือว่าโอเคนะมันอยู่นะครับผมโอ้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีสวีดาจุ๊บจุ๊บทุกคนบุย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  ไปแล้วนะบ๊ายบายเต้นให้หนึ่งทีเอ้ามึงจุ๊บกลุ่มโอ้ บุยบุยครับ